ตัวอะไรตัวสี่ตัวครับ สี่ตัวใหญ่ๆสวยๆโอ้ฝูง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  ฝูงใจลอย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย มื้อนี้มาซ้ำหมายเขื่อนลำตะคองครับ ของไผ่ รอบที่แล้วมาหมานได้สิบกิโลสิบสี่โลครับเซนจู เจลาก็สิบสองโล มื้อนี้ก็สิเป็นยังไงวันที่ ยี่สิบแปดครับมื้อนี้ ยี่สิบแปดธันวายกยอโตลมหนาว เขื่อนลำตะคองครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันหมานบ่หมาน ระดับน้ำ ของไผ่มื้อนี้นะครับ น้ำเพิ่มนะครับ เขื่อนลำตะคองนี่ ที่สูบน้ำขึ้นไปปั่นไฟทั้งเขานะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงมา มือเป็น มื้อนี้เป็นมือที่เขาปล่อยน้ำลงมานะครับน้ำ ในเขื่อนก็เลยหลาย หลายกว่ามือรอบ ที่แล้วนะครับรอบที่แล้วมาน้ำหน่อยกว่านี้นะครับ มื้อนี้น้ำเพิ่มนะครับเขาปล่อยน้ำลงมา เป็นยกยอโต้ลมโต้คลื่นคือเก่าแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวลมก็ที่แห้งคลื่นก็ที่แห้งครับ ยกยออ่าวกว้าง เป็นยังซี่แหละครับแห้งเป็นลมแห้งคลื่นแห้งสูง ลุ้นกันไปครับสำหรับเซียนยอ ใจรักใจรัก ได้ไม่ได้ก็ลุ้นกันไป จะเป็นยังไง ครับ แรกแล้ว แรกแล้ว แข็งครับ แข็งครับ เวลายางต้านลม ย่อสู่ลมถอยหลังถอยหลัง สู้ปล่อย ฟัง ตามเลยครับเวลา แรงมากครับวันนี้ลมแรงมาก มื้อนี้คลื่นแห้งลมแห้งกว่ารอบที่แล้วนะครับ เลยมาหาบอนหลบ ลม หลบคลื่นจักหน่อยคลื่นแห้งโพด ถ่ายคลิปก็จะได้ยินแต่เสียงลมกับเสียงคลื่นแล้วครับเสียงดัง เลยย้ายมุมมาทางนี้เป็นยังไง ได้จับปลานิลปลาตะเพียนหน่อยแล้วครับ
ตั้งใดว่าลง
โลมเตะ ปลาอย่าง น้อยมาแล้วครับ นี่ถึงเที่ยงแล้วประมาณเลยครับ แห้งแห้ง เก็บปลานิลน้อยแล้วครับ วันนี้เที่ยงแล้วครับยังบ่ทันได้ปลาพอโลอยู่ ย้ายมาฝั่งนี้ก็พอเห็นปลาเนี่ยพอยกยอได้ครับลมบ่ค่อยแห้ง ลมแห้งแต่คลื่นบ่ค่อยแห้งถ้าคุณคลื่นแห้งหน่อย มีสำเนียงเสียงย่อ หลุดเบิด รอดเบิดเหลือตัวเดียว โอ้ลม วันนี้ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากยกยอไม่ได้เลย คลื่นแรง เพิ่งจะได้ปลาโลเดียว อืม มาแล้วหนึ่งตัว ลมแรงลมแรง มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลายตัวหลายตัวโอ้แต่เพี้ยนก็มี เพี้ยนกันยังดีก็กระมัง อ้วนแน่ เฮ้ยเหลือปลาสักมองหากินมันหลายเนาะ ข่วงอันนี้มันแคบน้ำบ่ลง น้ำบ่เต็ม ตุ้มโดด มาแล้วมาแล้ว
แอ
ตัว สองตัวสามตัวสี่ตัว โอ้ฝูงใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆ ปลาได้ ลมแห้ง โดดละโดดละ มาแล้วมาแล้ว สี่ตัวสี่ตัว ยอก็ยอสามเซนนะครับลงยอสามเซนคือเขาละ เก็บปลานิลไปเห็ดปลาแห้ง หนึ่งตัวครับ มีไหมโดด สองตัว ตามนยอดเลย จับปลายากครับลมแรง ลมแรงมากครับลมแรงมาก ปุ๊บโดดออกไปแล้วตะเพียน นินน้อยนินน้อยมาแล้วมาแล้ว ห้าตัวครับห้าตัว เก็บสะสมไปครับ สะสมแต้มสะสมแต้ม วันนี้ยังไม่เจอปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ เจอแต่ไซส์เล็กอยู่นะครับ ละสาย อืมโดด มาแล้ว เก็บครับเก็บ ใส่สามเซน ติดสามเซนเก็บหมดครับ ทำเมนูได้หลายเมนู อืม หนึ่งตัวสวยๆ ไซส์สี่เซน
เอาเอ็ด
สองตัวเล็กๆ
เปิดโอกาสให้ไปไม่ไป โดยไป
น้ำตื้นเนาะเต้นออกจุ๊บเลยแล้ว กี่ปลานิลใหญ่เต้นออกครับ
ติดหกศอกแล้ว
น้ำตื้นปลาเต้นออกได้ อืออือ โดดโดดโอ้หลายตัวหลายตัว ตัวหลายตัวสี่ตัวครับสวยๆ เพียนน้อย เพียนน้อยนิดน้อยเก็บเก็บเก็บ น่ะมาแล้วมาแล้ว อ้วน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  โอ้ยลม ลมแรงมากเลยครับขอบอก พัดยอกระเจิงเลยวันนี้ สามตัวครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆวันนี้ ลบโดด หนึ่งตัว หนึ่งตัวก็เก็บครับ อิดแห้งแท้ อืม
ไม่
ตัวยังไงแน่ดินแห้ง สู้ลมอย่างแรงเลยวันนี้ครับลมแรงมากๆเลย อืมอืมแท้ ดูจังมีกี่ตัว สามตัวครับ ลมพัด ยอหมุนรอบตัวครับเพื่อจะตักปลาได้ลมแรงมาก คลิปก็อาจจะมีเสียงลมแน่แล้วครับ ถ่ายคลิปช่วงหน้าหนาวเดือนธันวานะครับใกล้สิ้นปีแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ หลายตัว เหลือสามตัว สี่ตัวปลาตะเพียน โอ้ออกแล้ว ครับ ตัว สองตัว อืมอืมอืม ดินแห้งแท้ สามตัว สวยๆปลานิลน้อย ลมแรงมากนะครับอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับ ปึ๊บ อืมปลาตัวนั้นคือเป็นแผล นี่เป็นปลาตะเพียนนะครับ ตักปลากันยากนะครับลมแห้ง พัดย่อหมุนรอบทิศเลย มันจะได้ตักปลา เริ่มโดดโดดมาแล้วครับ ออกไปแล้วด้วยเหลือตัวเดียว นิดน้อย สี่ตัวใหญ่ๆสวยๆ รอบด้านเลย ได้ตักปลาได้ สู้ลมครับวันนี้สู้ลม อืมอืม อืม เต็ดนงเด้งนงเด้งคือหลายตัวแท้ เพียนกับปนินครับ เพียนกับปนินน้อย สะสมแต้มไปเรื่อยๆแล้วครับ
แล้วมา
ได้เพิ่มกัน
มาแล้วได้
เพียน เพียนกับปนินน้อยครับ จับเรื่อยๆจะพังห่างอยู่ ยังไม่เจอฝูงใหญ่นะครับวันนี้ เก็บไปเรื่อยๆสะสมแต้ม สามตัว สองตัวครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ไปสรุปปานครับช่วงเช้านี่บ่ายสองแล้วไม่ได้กินข้าว ไม่ได้ค่อยได้ปลาช่วงเช้าลมแห้งคลื่นแห้งหลาย สรุปปลากินข้าว
อืมก็ตัก
ปลาช่วงเช้าครับ
นี่แต่ไม่ได้
ก้อนใหญ่หมายมาก็ได้ครึ่งโล นี่ก็บ่ายสองครึ่งแล้วมื้อนี้มันยังกินข้าวอยู่ สี่โลครึ่งกับเมื่อเช้าอีกครึ่งโลก็เป็นห้ากิโลครับของเซียนโจ้วันนี้ กินข้าวไปรุ่นต่อช่วงพูดแล้วครับช่วงไปหาแล้งช่วงบ่ายไปหาแล้งพูดแล้วได้เพิ่มกันเท่าใด ห้ากิโลแล้ววันนี้ลมแรง
ไม่ได้ปลา
ปลายายล้าได้
แค่
ได้หลายอยู่เลยเนาะ ซานี่ได้พอโลป่ะ เครื่องโลได้ป่ะ
เก็บพบ
หาเจ้ามันคือยังเห็นได้หลายโตซาวนี่
คือจังตกน้ำ
เวลาก็ที่ได้สี่โลอยู่ครับอันนี้ก็สามโลเก้าขีด
ได้หารู้แล้ว
ผู้สาวหมายเลขง่ายมากก็ได้หลายอยู่
น้อยมันเบา หน่อย
ดีว่าสี่โลครึ่งได้อยู่ครับ
คือมือนั่นด้วย
สาว เวลา แต่ช่วงแรงนี่แหละเหลือเวลาหน่อยได้ช่วงแรง <laughs> บ่ายสองครึ่งแล้วได้เลยมือเลย
โอ้ โอ้ ได้ป่า
ต่ออีกช่วงแรงก็เลยครับเป็นป่านนี้ก็
เขาใหญ่เขาใหญ่ ว่าที่ปัญญังดีกว่ามือนั่นหรือ
เป็นปลา
อู้ยายร้านได้หลายแท้
เป็นปลานีปลายายปลานี
เขาก็ได้หลายทุกคนล่ะเขาไม่ได้หน่อยเจ๊กเงี้ยนี้ดอก
ทีนี้ก็จะได้เป็นโลอยู่หรอกนะ
นี่แต่เงี้ยนี้ล่ะได้หน่อยอ่ะ
ยกยอหัน
คือบ้านคือเมียงเหรอ
ต่อช่วงบ่ายครับหลังกินข้าว ตอนนี้ก็สามโมงเย็นแล้วตอนนี้ ลุ้นกันต่อจะเป็นยังไง ช่วงเช้าลมแห้งคลื่นแห้งครับยกย้อนหนาหนาวกันที่ประมาณนี้แหละครับ น้ำก็เย็นๆน้อยนึง ลุ้นกันต่อ อืมอืมอืม มาแล้วมาแล้วสองตัว นิดน้อยนิดน้อย อืม <coughs> นั่นนั่น มีโดดใช่หรอขาวแต่ เพี้ยน ยังโตน้อยๆ สามเส้นก็เก็บปลาน้อยแล้วครับ วันนี้ยังว่าท่านมีลูกฟุกครับยังว่าท่านเห็นปลาใหญ่ ยังไม่เห็นปลาฝูงใหญ่ก็ไม่เห็นนะครับวันนี้ยังไม่เจอลูกฟุก สะสมแต้มอย่างเดียววันนี้ ลมทั้งวันเลยครับ กำลังเห็นตัวสีงามๆสีใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ๆงามๆหนึ่งตัว แต่ละมื้อก็ไม่คือกันนะครับยกยอ บางวันหมานบางวันไม่หมานลุ้นไปเรื่อยๆยกยอวัดดวงน้ำนิ่งหมายธรรมชาตินะครับ
เราขามเมื่อไหร่เด้
สี่ตัวครับ เก็บปลานิลน้อยอย่างเดียววันนี้ยังไม่เจอปลานิลใหญ่ <coughs> ด้านนี้ย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงนิดนึง สองตัว ปึ๊บออกละ ตัวเดียว เหลือตัวเดียว อืมอืม อืมมาแล้วหลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัวสี่ตัวครับรอดเบิด รอดรุ่นรอดเส้นก็ปล่อยรอดไปครับเอาตัวไม่รอด อืม สามตัวสี่ตัว รอดเบิดเลย อืมอืม ทรงดินแห้ง โอ้โหตะเพียน ว่าดินแห้งว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ สองตัว ปึ๊บ เพียน ตะเพียนตะเพียน อืมโดด โดดรอดไปแล้ว ตัวน้อยลาย คุณรอดเส้นครับ อืม รอดเบิดรอดเบิด เหลืออยู่สี่ตัวครับนิน
เป็นหยังก็ส่งเป็นหน่วยไปจั่งซั้น
พวกเป็นหน่วยกระทรงเด็ดไปบอกเป็นช่อไป
เขาอยากเป็นเป็นช่อ
เด็ดเด็ดหน่วยไปแล้วก็ มีการฝานไปพร้อมก็มี โอ้ฝูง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 
ปล่อยโอกาส
ฝูงใจลอย
เปิดโอกาสให้รอดเนาะ ไม่ยอมรอด
ตัวหนึ่ง
เป็นงานเตรียมเรา
สิบตัวได้สองขีดพอดี ปึ๊บโดด ปึ๊บโดดโดดโดด ลมพัดยอหมุนพอได้ตัดปลาได้ อืมโดด โดด โอ้ตัวเดียวโดดสองเทียสามเทีย นึกว่าเป็นฝูงเลย หนึ่งตัว ใส่ซ้ำนี่ก็คืออยู่นี่ สามเส้นครึ่งสามเส้นครึ่ง อือหือ ตัวเดียว มาพร้อมกันวะ ใส่เดียวกันเลย อืมอืมอืม ดิ้นคือแท้ฝูงน้อยน้อยฝูงน้อยน้อย นี่ก็ยังมีลมอยู่นะครับยังบ่ทันหยุดเลยมื้อนี้ ลมเบิดมื้อเลย อืมแล่นจวดแท้ สี่ตัว แล้วครับฝูงหนึ่งฝูงหนึ่ง เก็บสะสมไปเลย จอวัดดวง อืมแดงจากแท้ เหลือกี่ตัว สี่ตัว อืมอืมอืม รอดเบิด มาเป็นฝูงครับมุดยอหมด มุดสามเซน เวลา ม้วนจอแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปปลากันช่วงแล้งได้เพิ่มหลายส่ำใด วันนี้ สภาพอากาศไม่เป็นใจลมแรงทั้งวันเลย จะมาลุ้นกัน ว่าจะได้เพิ่มกี่กิโล ปลายายลารอบเย็นครับ
โอ้
เป็นยังไง
ลง มือยังทำไป
ลมบดมือเลยเนาะ เสียเสียบรรยากาศข้างนอก เอ้ยมือนี่ ได้เพิ่มอีกสองโลเจ็ดขีดนะครับยาลารวมเมื่อเช้าด้วยก็จะเป็นเจ็ดโลเจ็ดโลพอดีนะครับวันนี้ ตัวปลาจะเล็กนิดนึงนะครับวันนี้ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเชนยอนะครับตัวเล็กก็มีเมนูรับรองได้เลยว่าอร่อย เมนูสำหรับปลานิลน้อยก็คือ ปลานิลทอดกรอบนะครับ สองโลเจ็ดได้เจ็ดโลครับใจลาวันนี้ จูได้เพิ่มอีกสามโลครับเช้าได้ห้าโลเป็นแปดโล ได้หลายก็ยายลาโลหนึ่ง
จะอ้อยสบอยจะมี
ปลาก็ที่ตัวน้อยน้อยหนึ่งครับมัน
ปลาก็ได้นะ
น้อยกว่ามือนั้น
มามือกับปุ้ยแมวก็ยังได้สีตัวอยู่
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ <laughs> ลมเบิดมือ
โอ้ผมตกจกตัวใหญ่ ตัวที่มาอีกอ่ะ
พอได้กิน
อันนี้ก็ไม่ได้เอา
ปลาใหญ่ปลานี้ครับโลแปดขีดครับยอสี่เซน
ถุงเท่าใดก็
เศร้าก็ โลสองก็เป็นสามโลครับยายปลานี้มัน ย่อห่างก็เขาปลาตัวน้อยมือนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับพอได้กิน หายมือนี้ก็ เขื่อนลำตะคองนะครับ น้ำก็ลดลงไปหลายเพราะน้ำพอเต็มเขื่อนครับปีนี้ มารอบนี้ก็รอบที่สามละ มื้อนี้ลมเบิดมือคลื่นแห้งครับยกยอมค่อยได้ คลิปก็อาจจะมีเสียงลมเนี่ย ปลาก็พอได้กินครับมื้อนี้โอ้ละ เจ็ดแปดโล คลิปหน้าไปหากินอะไรไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา นี่ก็จบคลิปนี้แหละครับสวัสดีครับ